JSON Web Token กับคนที่ชอบ Burp นะคะ JSON Web Token นะคะ ก็เป็นอะไรที่ตัวอักษรดูหน้าตา Base64 แน่ๆเลยอะไรเงี้ยแต่มันแบ่งเป็น3พจน์ใช่ไหมคะคั่นด้วยเครื่องหมายจุด มันก็จะมีเครื่องหมายจุด 2ตำแหน่งถูกไหมเอ่ยนะคะ แน่นอนพอมี request ที่มีคุกกี้แล้วก็มีตัวอักษรแบบว่าตัวพิมพ์ใหญ่ตัวพิมพ์เล็กตัวอักษรตัวเลขอะไรอย่างเงี้ยดูหน้าตาคุ้นมากเลยแต่มันคั่นด้วยจุด โอ้โหสันนิษฐานไว้ก่อนเลยค่ะ JSON Web Token แน่นอน และในเมื่อมัน in love กับ Base 64 การที่คุณเอาเมาส์ไปไฮไลท์อีกข้อความเนี่ยทีละพจน์นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณคร่อมทั้งหมดเนี่ยที่มันคร่อมจุดด้วยอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้แต่พจน์สุดท้ายที่มันอาจจะไม่ใช่ Base 64 pure ๆซะทีเดียว มันก็จะแกะไม่ออกใน Inspector ของ Burp นะคะ แต่ถ้าเกิดคุณคร่อมทีละพจน์คุณก็จะเห็นเลยว่าเออมันออกมาเป็นโครงสร้าง JSON เรียบร้อยสวยงาม ไม่ว่าจะเป็นพจน์แรกที่พูดถึงอัลกอริทึมในการ hash อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือพจน์ที่ 2 ที่เกี่ยวกับพวกเคลมสิทธิ์ session ทั้งหลายของเธอ user ชื่ออะไร สิทธิ์เป็นอะไรแอดมินไหมอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น ให้เธอแก้ไขได้ก็แก้ก็แก้เหมือนกับที่บอกไปในคลิปที่แล้วสวยงาม แต่ความเป็น JSON Web Token นะคะบางคนก็ใช้เว็บตัวช่วยใช่ไหม jwt.io ไปนั่งแกะนั่ง encode decode มันมี 3 พจน์และ JSON Web Token ร้อยละ99.99 ในความคิดดิฉันนะ <laughs> มันเป็นประเภทที่เรียกว่า JSON Web Signing ก็คือพจน์ที่ 3 มันก็คือ hash นั่นแหละ ที่ใช้อัลกอริทึมที่พูดในพจน์แรกเช่นแบบเป็น h 3 2 3 2เรียกว่าไปนะคะ มา hash เป็น signature นะคะ hash ไอตัวพจน์1พจน์2ไว้ว่าถ้าเกิดมีอีมือบอนอย่างพวกเธอชาวแหกทั้งหลายแหละไปกงไปแก้อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ตรงกันใช่ไหมถ้าเกิดว่าปลายทางเว็บเซิร์ฟเวอร์เข้าไปเช็คว่าอ๋อเออ hash แล้วไม่ตรง signature เนี่ยโดนแก้แน่นอนอะไรอย่างนี้เป็นต้นแต่คุณสมบัติของ JSON Web Token ที่มันเป็นมาตรฐานที่มัน ต้องการให้มันมาตรฐานเปิดและทุกอย่างมันข้อมูลเพียบพร้อมในตัวมันเอง ไม่ว่าจะบอกเรื่องของอัลกอริทึมอะไรอย่างเงี้ยเรื่องของไอ้ตัว ID key อะไรอย่างเงี้ยนะคะเราไปถึงไอ้พวกเคลมทั้งหลายแหละในพจน์ที่2อย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ดิฉันหรือพวกเราชาวแหกทั้งหลายมันก็สามารถแก้บางสิ่งบางอย่างได้ มากมายมหาศาลแบบว่าเหมือนควบคุมได้หมด เพียงแต่ว่าไอ้ตัวอย่างไอ้ตัว signature ไอ้พจน์ที่3เนี่ยมันอาจจะยุ่งยากนิดนึงนะคะ ซึ่งคุณอาจจะแบบต้องไปห้างหาวิธีในการแก้แต่เพราะมันเป็น Burp ไงนะคะ Burp เดี๋ยวนี้คนใช้ Burp ก็ต้องพูดถึงเลยค่ะ extension ใช่ไหมใน Web Store นะคะ มันก็จะมี ตัว extension ที่ชื่อว่า JWT Editor ที่ทุกคนควรจะต้องโหลดมาใช้ค่ะ ซึ่ง JWT Editor เนี่ย มันก็จะทำให้ในหน้า request ไม่ว่าคุณจะ intercept มัน ไม่ว่าคุณจะอยู่ในตัว history มันจาก proxy อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีแท็บที่เป็น JWT Editor ที่ให้คุณแก้ทั้ง 3 พจน์ง่ายๆนะคะ แบบเข้าใจหลักการของ JWT นะคะ หลักการของ JWT ประมาณไหนคะ เพราะอีช่องโหว่ของ JWT เนี่ย เวลา dev เขาแบบว่า ทำเว็บอะไรอย่างเงี้ยแรกเริ่มก็คงไม่ได้มานั่งใส่ security ตั้งแต่แรกหรอกไม่ค่อยมีใครมานั่ง shift left กันขนาดนั้น <laughs> แม้แต่ในยุคปัจจุบันไม่ควรทำอย่างนี้นะคะค่ะเขาก็จะมีวิธีในการแบบอ่ะเช็คว่าฉันใช้ JSON Web Token แต่ว่าไม่ได้ implement security ที่ยุ่งยากหรือซับซ้อนมากเท่าไหร่ เช่นกูไม่เช็ค hashing ไม่เช็ค signing ไม่เช็ค signature อะไรเลย เธอแก้อะไรไปได้ เธอแก้เลย ซึ่งตรงนั้นอาจจะไม่ต้องใช้ extension ก็ได้ คุณแค่ไฮไลท์แล้วก็แก้ข้อมูลใน JSON จากชื่อuser ธรรมดาเป็นชื่อ user admin admin อะไรอย่างเงี้ย คุณก็เข้าได้เลย <laughs> ในฐานะ admin ก็ได้ หรือโอเค มันบอกอัลกอริทึมใช่ไหมบอกแล้วทุกอย่างมันสำเร็จในตัวมันเอง มันก็มีชื่ออัลกอริทึมที่ชื่อว่า none แบบไม่ต้องมี signing อะไรเลยค่ะ เปลี่ยนเป็น none ปั๊บในพจน์แรกเสร็จปุ๊บอีพจน์สุดท้ายที่มันเป็น signature ก็ลบมันออกทิ้งซะ ซึ่งคุณสามารถทำให้มันสำเร็จรูปแบบถูกต้องแบบเป๊ะๆได้ด้วย extension JWT editor แค่กดเลือกว่าฉันทำ none attack นะ อะไรอย่างเงี้ย keep header นะอันนู้นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปนะคะ กด verify เรียบร้อยเออตรวจความถูกต้องสวยงามนะบอกแล้วมันสำเร็จรูปในตัวมันเองใช่ไหมแล้วก็ send to token highlight เช็คทีว่าเออไอข้อมูลเปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนจาก user ปกติเป็น admin เรียบร้อยอะไรเงี้ยก็กด forward ไป เอามีเคล็ดด้วยนะคะอีพวกแก้ header แก้คุกกี้แก้อะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยเธอต้องตามไปแก้ทุก header ทุก request นะคะ เวลามันมีหลายๆขั้นตอนก็ควรแนะนำเป็นการ intercept กัน intercept ไอตัว request นะคะคุณจะได้ตามแก้ได้ทุกอันไม่หลุด อะไรอย่างนี้เป็นต้น อ่ะวกกลับมา หรือโอเค ฉันใช้ signature ก็ได้อะไรอย่างนี้ แล้วปกติเวลาจะทำ signature ทำ hash อะไรเงี้ยมันก็จะมี key นะคะ เอาง่ายที่สุดเนี่ยเขาก็มาใช้ feeling เป็น symmetric key ซึ่งถ้าเกิดอย่างนั้นเรื่องของการ hash ด้วย คนนึกถึงอะไรคะ brute force ด้วย hashcat นะคะ มันก็จะมี word list ที่มันไม่ใช่ rockyou นะคะ ที่เป็น word list ของอีตัวไอ share key อะนะคะของ JWT โดยเฉพาะที่เอาใช้ signing โดยเฉพาะอยู่ใน GitHub ก็หาโหลดได้อะไรเงี้ย ก็เอามาใช้เป็น hashcat เปิดโหมดมืดอะไรเท่าไหร่นั่นแหละอ่ะนะคะค่ะ A 0ขีด A 0แบบว่าไม่ต้องพลิกแพลงอะไรกันอะไรเงี้ยคุณก็จะได้แล้วว่าเออเนี่ยคือ key ซึ่งคุณก็เอา key ไปทำอะไรก็ใน Burp มันก็มี decoder ที่คุณไม่ต้องไปนั่งเปิดเว็บไซต์เพื่อเชฟได้ convert แปลงภาษามาเป็น base 64ก่อนแล้วเอาไปใส่ในค่า K ของไอตัว A ตัวพจน์แรกที่บอกถึงอัลกอริทึมเอยอะไรเอยใช่ไหมเอออะไรประมาณนั้นนะง่ายๆ แล้วก็คุณก็ใช้ JWT editor เนี่ยกด sign ปึ้ง มันก็เซ็นทุกอย่างเรียบร้อย generate signature สวยงาม ถูกต้องผ่านตลอดอะไรเงี้ย send to token เรียบร้อยมันง่ายมากด้วย extension ของ Burp หรืออีพวกฟีเจอร์พื้นฐานของ Burp อย่าง Inspector อะไรอย่างเงี้ยเธอเอาไปง่ายๆหนึ่งเธอเห็นคุกกี้อะไรที่ตกสอดุลเหมือน Burp เอ้ยเหมือนไอ้ base 64เธอลากไฮไลท์ไว้ก่อนเลยค่ะ เจอเครื่องหมายอะไรแปลกๆเนี่ยอย่าง JWT มันก็จะมีจุดกับจุดใช่ไหมเออมันต้องมีอยู่แล้วสองจุด ไม่ว่าจะมี signature หรือไม่มี signature มันต้องมีจุดครบสองจุด อะไรอย่างเงี้ยคุณก็คร่อมแค่แบบไม่ให้ถึงจุดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะรู้แล้วอ๋ออันแค่นี้แค่เป็น base สี่ฉันแก้ได้อะไรได้ แล้วก็มันก็จะมี extension มากมายที่มีประโยชน์ เช่นคราวนี้ก็เป็น JWT Editor อย่างนี้เป็นต้นนะคะค่ะเอาไว้สร้าง key ไว้สร้างโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย